จุจุเนี่ย โลนึง
คิดว่า มาคิดว่า
เอานี่ของกูตัวนี้
ว่า
เออ
แต่ผมบ่
น้ำคิด
ไม่ผม
มันห่อต่างหาก
กินเขาเนี่ยกินเขา ใส่พริกมันนะ
นี่ไหมเนี่ยห่อห่อคือมันบ่
แต่ก็เขามองว่าเป็น
เอาพันกับอันนี้ไหมพันกับเนี่ยไหม
เขาเขามากินแบบว่า
แล้วแต่เขา
เนื้อ
เสียไปเด้อ
เนื้อแบบสดสด
อืมเสียไปคิด อ่าทุกวันเลย เอาเลย อืม
อันนี้แซ่บบ่ ไม่เคยกินเลย
ห่อกับเนื้อ
คอยคอยว่ามันเป็นแปลกๆ
แซ่บกินมั้ย
ห่อกับเนื้อนะ
อืม
ถ้าสุกถ้าสุกมันสิเหนียวแต่ว่าถ้าดิบมันสิหยำ
ห่อกับเนื้อนะ
ห่อกับเหนียว
ง่าย
ห่อกับเนื้อ
ห่อกับเหนียว
กินดิบๆมันบ่หยาบคือ
แซ่บ
ข่อยเห็นมันเป็นแบบว่ามันมันเป็นอะไรกิน
แซ่บ แซ่บกว่าไอ้
ข่อยเลยว่า
อันนี้ไอ้ผักขี้ริ้วเลย
ใช่ป่ะ ห่อกับเนื้อ
ไอ้นี่
อืม
เป็นไหนต่อ
แต่ห่อเนี่ยปั้นเลย
พันไหม
มันกี่ท่านตับเอท่านเนื้อ
ส่วนของเราก็ได้ยาก
เดี๋ยวแต่ เอาลองพันนะแซ่บเป็นอย่าง
อืม
อืมเนี่ย อาหารสิงโต เป็นไงตอนตอนวะ
มันก็เรียกผมแห้ง
ดังก๊อกก๊อก
อืม
อืม
เอาเปิด
อืม
อืมผมแห้ง
ขอให้ต้องหาของก่อน
ไหนผม
เออผม
ให้ต้องหาของกู
ร้อนมาก
มันตับ
ไหน
นี่ ตับดิบ ใส่ตอนนี้ยังไงคิด
จวดแล้ว
พี่น้อง นี่ยังไง เป็นยัง
จวดอยู่ จวดอยู่
ไม่ไหว
อืมตัวผม
เจ้าผมอื้อเลย อื้อเลย
เขาได้อีกทีดี
คือกินพวกเขาเลย
หอมหอมมันนี่ป่ะเออหอมใต้
เอ้ย
เขากลัวไหม
มึงมาผมเอาดีใจ
เขาเขากลัวบ้านเขาไหมคือหอม
เรากินอยู่บ่ไหม
ฮะ
เรากินอยู่บ่
กูกินได้
เอาดิอ่ะ
แต่ว่า
ยืด
บ่ต้องใส่หลาย
อหย่าง เอาคือเดมาไก่แท้
มันหวาน
ฮะ
มันมากินตัวผม
ใส่เรียนั่นดี บีบได้อีกปัน
เอาไป
นั่น
อ่าใส่ หารพอดีนะ
นั่งลง
<laughs> อย่าขมมาก
อุ้ยอันนี้ไหม
ว่าหามึงอ่ะมึงเอาไปใส่ยังกูมัก
ว่าไป
แล้วแต่มึงอ่ะ
คนอีสาน
แล้วแต่มึงอ่ะ
พัน
ผมจางกับน้ำปลาใส่
แต่ละคิด พันใน สามสิบกีไหม หอมเงาวะ
เอาขึ้นมันจิต
ครับอืมมิว
อืม
ดูของเขา
เอาดิ
นี่วะ
หน้าแบบไทย
เอา
แมวไผ่
ทำ
ไอ้มิ่ง สุดยอดเลย
สุดยอด
มึงกับพวกยุ่งห่าง
สวยมากเลย
เนี่ยแซ่บอัน พันมันจะดังก๊อดก๊อดเอามา
อ่ะ เออ
ขี้ริ้วเอาเลย ใจว่ามึงซอยเก็บ
เอามามาหีห้าครับ
เอาเออ
ด้วย
เวลากูซอยมึงว่า เดี๋ยวเสียเอง
อืม
ของ
อืมของเขา
เอา คิด ของคิด
อืม
พันเอา
ปลา
ไปดิล่ะ
น่าดี
ปลาข้างหลัง
นั่นทางหลังมึง ปลาชูมักหยังโอ้ยมึงหน้ามึงก็นี่เนี่ย
น้าย่างบ่ เดี๋ยวอยู่สิ
มาติดไหม
บ้านี่ตู้เย็นเต็มอยู่ เอาไว้
คือว่ามันติดเดิมจืด ลงเนาะ
บิดเอาอะไรนะ
อ่ะ
อันนี้กูจะกินแบบนี้
พอแล้ว อาทิตย์
เอากิน
เอา เจ็บจุด เชฟจิตจัดให้เอากูเบียร์มันปลาได้เหรอมึงหน้า
เนี่ย
เอามีดีกว่า กินเนาะ
อันนี้ ครับ
ว่าอะไรมั้ง
ครับครับ
อืม
พันพันพัน ไหนก็ว่าที่พัน โอ้พันหัวเหรอกู
มันเป็นไงครับ อืม เออแล้ว เป็นไงก็อือไป
คุณเอาลวกกับสู้รถ
แม่เอาที่ไหนวะ กับพวกหอยนวดมาเนี่ยจ้ะ
คุณแม่ไงตู้เย็นเนี่ย
หานวด
ขาดนัวว่ะ
นี่ยัง
นัวแบบไหน
ปลาใช่ไหม
ชูโรใจ
พอแล้วพอแล้วเกี่ยวแล้ว
ขาดนัว
ชูโรใจ
ขาดนัวแล้วครับ
อืม
เออชูโรใจ
ปรุงชูรสลง
ของกูมันแสบป่ะ
สงสัย
เอาจ้ำ
สงสัยช่วยลดลงหลายเลยเนี่ย
ของเอาบัว
จ้ำเจ้า
ชูรสก่อนนึง
ของกูมันผมแบบออกผมผมแบบ
ตัวนี้แข็งแข็งว่ะ
แสบๆ เอาไอ้เออ เสียบอลไปเลยนะ แซ่บสามสิบปี แต่ว่าเนี่ยมึงนี่
อู้ตัวนี้ร่อนง่ายนะ
เนี่ยมึงนี่แซ่บมึงเป็น
อ๋อมึงเป็นคนทันเลยวะ
เออของเป็นผู้นี่เด้อ
ตอนท่านนิดหน่อย
เอาโลดยิงมาหน่อยงำมึงก่อนมึงก่อน
โอ้โหก็ให้มันดี
อืมจับมา
อันชูหิวมีขอบคุณอีกก็สูคุยตามดีบ้าง
ดีเลยอ่ะ อ่ะ
ฮะ
ดีออกอ่ะ
แล้วเอาหมอน
อันที่บ่เหมือนกับเอาไปลูก
ตอน
ไหน
ชิ้นแล้ว
ตอนนี้
เนาะ
เนาะอยากเฮ็ดสมมันอยากพุ่นเนาะ บอกว่าไอ้
เอา
ยายี่หักหลายพูดน่ะมันตอนมันเฮ็ดเอเรียด้วย ตอนของนี้ เอานี่คือเอา เดี๋ยวซอย เป็นหยังอะ
น้องพี่ต้นได้ซื้อก็กินเขาถารับกระถินก่อน
ซื้อหรือมั้ง
เห็นความเคลื่อนไหวแล้ว
เดี๋ยวเราก็ลงมา
แล้วก็กินดีคือกันเด้ฝัน ของพี่ พี่ต้น
กินไปมีมากเป็นสีอิ่มๆอ่ะ
กินกับพ่อทำตัว
กินของเหนียวหลาย ต้นหมากกูเห็นเขา
เดี๋ยวมันสมอยากให้กิน
ต้นหมากเห็นคอยเห็น
ก็ตามเถอะเว้ยมันอิ่มก็บ่ต้องไปบังคับ
รู้มันอิ่มเนาะ
คอยเห็นเขาเขาเจาะกินแบบว่า กินเล่นนะ เขา
แล้วเขาแซ่บ
กินกับเหล้าขาว
เออ
มันสมอยากนะครับ บ่ว่าเฮ็ด
อีลังกาทวน
แต่มันอิ่มเนาะมันเห็นยังไงแบบ
อีลังกาทวน
มันก็สมคนมันอยาก
มันฝืนบ่ได้กัน มันอิ่มมันอิ่ม
ปืนในหยังกินอิ่มเท่าไหร่แล้วทำ
อืมแล้วมันดีตอนนี้
กินพ่อหาอยากให้
บอกว่า ตอนกับเพื่อน ปัน แผ่นดาวเทียมเลย ตอนนี้ไหน
ผู้ใดละอัน
อืม คิด
ข่อยว่าสิหั่นให้มึงเจ้าว่าบ่หยุ่งข่อยหั่น
บ่แม่น มันทำตอนนี้ก็ดีอีก ข้อยบอกว่าเออมาตอนหน่อยๆเนี่ยข้อยว่า เขากลัวเขา
เริ่มผมเริ่มอันนี้แล้วสุดยอดเลย
ว่าเขา
ตัวนี้
เขากลัวเขาหอมนะ
โอ้เคยเห็นหลาย มันเป็นยังไงมันแสบหรอ
มันแบบมันผมอ่ะ
นะครับมันดี
สุดยอดเนี่ย
นั่นเดตับคือบ่กิน
ผมมาซ้ำผมมาละมึงครับ
คือบ่มีคนกินตับ
มันอยู่พี่เนาะ
พ่อเอาเด้อวะ
กินย้อนไหลลงอื่นแล้วซื้อ
เอาโหลดเด้อ ก่อน
พ่อกับพ่อ
ยืมบอก
โทรหาที่มารับสาย
เฮ้ยมัน ผิดปกติแล้วนี่
มันกูอยากให้ทุก
เอาอีกแล้วมันอิ่ม
ป่าไปหนู
มันฝืนบ่ได้อีกมันอิ่มไหม
ครับ
เขาบอกว่าอันนี้เราจะว่าไหมไม่ค่อยอิ่มเราจะ
ใช่ไหมกูบอกไอ้สามสิบกีบ
แต่ว่าเขาว่า
เนี่ยง่วงดิบไปกินกินไปกินมามันอิ่มมันเป็นยังไงหรอก
ไม่อยากกินหลาย
เนี่ยง่วงดิบ
นี่ไหน
กินกันเป็นมากมันจะแบบอิ่มขึ้นอิ่มขึ้นจนลิ้นเลี่ยนเลย นี่แล้วอิ่ม
โอ้ เราเบียดตัวเดียว
อืมตับเนี่ยสิ
บ่แม่นพวกกุ้งพวกอิหยังนี่
เลยตับ
อืม
ไม่มีตับ
กูว่าสิบ่กินนะสู
เอา
กูว่าสิบ่กินกินหลายกูกูอยาก
มา
กูอยากกิน
บ่กินเนาะ โอ้ย
ถึงไหม
ทานนี้เนาะ
อืม ตับ สูงมาก
อืม
เนี่ยมันหยำงาน กูบอกมันเป็นตับ
เนี่ยมันอย่างไร
ไหลเลือดไหลเลือด
ปลากินอยู่ แซ่บเลย
รู้
เริ่มเผ็ด
อืมก็หลายเลยเนาะ
เดี๋ยวคันบ่เหมือนก็เอาไปเฮ็ดลูกชิ้นกินเนาะแซ่บดีอ่ะ
ดูจีนยังก่อนมันถึงเออ
ลูกชิ้น
กะเพรา
กะเพราเนาะ
อืม
ลูกชิ้นเฮ็ดมื้อนั้นแซ่บเด้อล่ะ เฮ็ดกินอยู่โรงงานน่ะ
ตับด้วยเหรอเนี่ย
อืมว่า
หลายสองสองตอน นี่ตอน โอ้ย ยังนี่
ตับ
ตับ
น่องน่องตับ <laughs> ตัวนี้น่องตับ
อืม อืมก็ตับ
ที่ไปแล้วอย่างเราหลากเหรอ
หลักหลักบอกให้เป๊ะสวย
ลูกไผ่ติดไว้เห็นกองออกหยอกเพราะฉะนั้น
ลูกลูกกับฝืนมั้ย
เพราะว่ามันยักษ์ใหญ่ <laughs> กองยักษ์ใหญ่
เพื่อนเนี่ย
มันออกมังกายเนี่ยอะไรมั้ง ไว้ขวม
ต้องรอสายไป
กองออกหยอก
ก็จะไปวางว่างข้างหลังมันเลย
ตับ
อืมบ่ไหวแล้ว เผ็ด กินลายไว้ไหนกินลายไว้ไหน
ตอนตอนสุดท้ายไหมเนาะครับ
ดูหิวจะไม่กินของคุณไม่ได้เลย
ตอนสุดท้าย
เนื้อเนื้อดิบกินพ่อพ่อประมาณ
อืม โอเคครับขึ้นมาเจอกันบ้างครับ